จะเป็นอย่างไรครับถ้าผมพา Cristiano Ronaldo มาเล่นในลีกอาชีพล่างสุดของอังกฤษครับ อย่าง Vanarama Nationalleaguenorth กับสโมสรวอลลิงตันสโมสรที่ก็ไม่ได้มีชั้นเชิงอะไรเป็นสโมสรกึ่งอาชีพด้วยซ้ำครับ มาดูกันครับว่าในหนึ่งซีซั่นเจ้าตัวจะสามารถทำได้กี่ประตู และจะพาทีมจบอันดับที่เท่าไหร่ครับ หลังจากผ่านมา สิบห้า นัดครับ Ronaldo ซัดไปถึง ยี่สิบสอง ประตูกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆนี่นำเป็นดาวซันโวสูงสุดครับ Cristiano Ronaldo วัย สามสิบแปด ปีครับซัดไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูลงเล่น สิบสี่ เกมครับ แล้วก็พาทีมอยู่อันดับที่ สี่ ครับ มี สามสิบเอ็ด แต้มฮะลุ้นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นครับ ไปกันต่อ และตอนนี้ครับในลีกผ่านมา สามสิบหก นัดครับ ตอนนี้วอลลิงตันขึ้นนำเป็นจ่าฝูงที่ เจ็ดสิบ คะแนนครับ พระเจ้าแล้วประตูที่ Ronaldo ทำได้นั่นก็คือ ห้าสิบสี่ ประตูครับเพื่อนๆนี่โอ้โห ตอนนี้ Ronaldo ทำได้ ห้าสิบ กว่าประตูเลยฮะ ห้าสิบสี่ ประตูแล้วอีก สิบ นัดเพื่อนๆคิดว่าจบฤดูกาลเขาจะทำได้กี่ประตูครับ ไปดูกัน เอาละครับเพื่อนๆจบฤดูกาล สี่สิบหก นัดครับ ตอนนี้เราขึ้นเป็นจ่าฝูงที่ หนึ่ง แล้วก็เลื่อนชั้นสู่ Vanarama National League แบบเต็มตัวครับ และ Ronaldo ยิงไปถึง เจ็ดสิบ ประตูครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าจะยิงขนาดนี้นะนี่คือยิงลืมอายุไปเลยนะครับเพื่อน อันดับ สอง เป็นเกรนเทเลอร์นะครับ สามสิบสี่ ประตู พระเจ้าลงเล่น สี่สิบห้า นัดซัดไป เจ็ดสิบ ประตูในวัย สามสิบเก้า ขวบครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะ ก็ใครที่อยากดูอะไรแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบายจ้า